ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้
เรามาทำน้ำดื่มสมุนไพรกันต่อนะคะ
เขาเรียกว่าสูตรมิกสมุนไพรมีอะไรบ้างคุณอาจารย์
อ่า อันนี้ก็คือสามสหายนะคะ
อืม
อ่า มีขิง
ขิง
ขิงแก่
ขิงแก่
นะคะ ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ใบเตยขิงก็ตะไคร้ทุบหน่อยก็ดีนะเพราะในการต้มเนี่ยมันจะได้หลั่งสารในสมุนไพรตัวเขาออกมาเยอะ
ใบเตย ค่ะ ค่ะ
มีสรรพคุณอย่างไรบ้าง
ก็บำรุงสมองนะคะบำรุงหัวใจ
อืม อ่า
บำรุงลำไส้
โอ้โหเยี่ยมเลยแล้วข้อสำคัญคือเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่รู้นะ
ค่ะ แล้วทำให้อารมณ์ดีด้วยนะคะอ่า
อารมณ์ดีคลายเครียดแก้อัลไซเมอร์นี่สิสำคัญแล้วก็กรดยูริกสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์นะฮะเพราะฉะนั้นดีมากเลยเราเอาสามตัวนี้มาผสมกันวิธีทำคือคือคือน้ำขิงกับตะไคร้เนี่ยเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะทานแล้วก็ใบเตยเนี่ยฤทธิ์เย็นเพราะงั้นพอมาปรับรวมกันแล้วเนี่ยเป็นการปรับสมดุล
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ทำให้อ่ามัน balance ยินหยางรวมกันเพราะฉะนั้นเราดื่มได้บ่อยๆหน่อย
ค่ะ
วิธีทำก็คือ
เรา ค่ะ
ทุบขิงกับตะไคร้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่อย่างละหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะ
กำมือค่ะ หนึ่งกำมือ
น้ำเดือดๆก่อนนะฮะค่อยใส่
ค่ะ
อ่าแล้วก็
ก็ใส่ไปเลยค่ะ ขิงนะคะขิง
อืม
ตะไคร้
อ่าแล้วเดี๋ยวจะมีสูตรที่เพิ่มเพิ่มรสชาติอีกนะสำหรับคนที่ดื่มยากเนี่ยนะอืม
ค่ะ แล้วก็ใบเตย ค่ะ ค่ะ ให้เดือด
ก็คือ วันนี้เลยเอาใช้น้ำเนี่ยเดี๋ยวก่อนลืมไปน้ำประมาณลิตรครึ่ง
อ่า อ่าน้ำ น้ำลิตรครึ่ง
อันนี้อย่างละกำมือกว่าๆนะแล้วแต่ความเข้มข้นแล้วก็ฝาครอบหลังจากนั้นก็ใครที่ทานยากก็อาจจะใส่
ค่ะ ค่ะ ใครที่ดื่มยากนะคะ เรามีตัวช่วยคือน้ำอ้อยนะคะ
เออดื่มยากดื่มยาก ครับ
น้ำอ้อยเราใส่ไปสักสองช้อน
แล้วแต่ชอบ
อาจจะทำให้ดื่มง่ายและอร่อยรสชาติอร่อย
น้ำอ้อยนี่ก็มาจากอ้อยธรรมชาติเลยนะไม่เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายใช้น้ำอ้อยเลย
ค่ะ ค่ะ แต่คุณคมกิจนี่ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ชอบผมชอบธรรมชาติเพียวๆ
ค่ะ ค่ะ เราก็ต้มแล้วก็รอให้เดือดสักประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ
คือส่วนผสมทุกตัวเนี่ยลองดมดูมันมีกลิ่นหอมมันมีกลิ่นที่แค่ดมเนี่ยก็รีแลกซ์แล้วนะเหมือนกับสปาละ
ค่ะ ค่ะ
มีประโยชน์นะ
หลังจากที่เราใส่น้ำอ้อยแล้ว ถ้าใครที่ดื่มยากกันนะคะ เราใส่น้ำอ้อยสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปแล้วเดือดแล้ว เราก็นำมากรองแล้วก็ดื่มได้เลย
กรองสักนิดหนึ่ง ดื่มได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆ ค่ะ
อ่าโอเคอย่างนั้นเยี่ยมมากเลยนะตรงนี้
ค่ะ